ครับสวัสดีครับผมอยู่กับครัวชาคิดโต๊ะจีนนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับผม หรือว่าได้รับใช้นะครับ พี่น้องชาวบ้านดอนเดไกนะครับผมทางเจ้าภาพบ้านดอนเดไกเฮาครับผม เพิ่นได้ว่าจ้างโต๊ะจีนนะครับผม มาจัดในงานเลี้ยงพระนะครับ จัดอยู่ในวัดดอนเดไกนะครับพี่น้องเอ่อชุดนี้เป็นชุดราคาเริ่มต้นครับ เป็นชุด หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพี่น้องนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทเลี้ยงแขกได้ หกสิบสี่ คนครับนะครับ จะเป็นชุดขาวเรียบๆง่ายๆนะครับผมกับข้าวก็หกเมนูครับผมพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมารับใช้นะครับใครสนอกสนใจก็ติดต่องานได้ครับผมครัวชาคิดโต๊ะจีนคำเขื่อนแก้ว บริหารโดยเชฟแพ็คแซ่บโพดครับพี่น้อง เลี้ยงคนได้ หกสิบสี่ คนในราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับพี่น้องเลี้ยงคนได้ตั้ง หกสิบสี่ คนนะครับนี่ครับพี่น้องโอเคครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ